สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox Phantom Forces ครับผมนะ อีกหนึ่งในเกมที่หลายท่านอยากให้ผมลองเล่นดูผมนะ ก็น่าจะเป็นแนวเดียวกับคล้ายๆกับ Arsenal ที่ผมเล่นไปใน part ที่แล้วผมนะ ก็แนว เอฟ พี เอส ใช่ไหม ก็รู้กันอยู่ว่าผมเล่นได้อยู่แค่แนวเดียว <laughs> แนวอื่นก็ได้นะไม่ว่ากัน แต่ว่ามาลองอันนี้ก่อนผมนะ ผมเล่นไม่เป็นดิทำไงบ้างวะ กดเริ่มเลยแล้วกันนะ deploy spawn random location อ่ะ ลองดู โอเค โย่อันนั้นพูดเดียวกันใช่ไหมโอเค โอเค เสียงปืนที่สะใจดีมาก มีปืน เออ การเปลี่ยนปืนเป็นอะไรก็โอเค ชึบ ซูมได้ไหม ซูมได้ เออ อันนี้อาจจะดีกว่า Arsenal หน่อยตรงที่ว่าไม่มีกล้องก็ซูมได้ ซูมไกลเหล็กได้ ศัตรูอยู่ที่ไหนอะ ย่าอ้าว นั่นไม่ใช่ศัตรูเหรอ เห็นไม่มีชื่อขึ้น ฮะ <laughs> The fuck อ่าโอเค เกิดมาอีกที มันคล้ายๆเคาน์เตอร์นะเนี่ยเลย นี่เกม เอฟ พี เอส หรือเกม jump scare เนี่ยฮะ แล้วก็ deploy ใหม่อะ แล้วทำไมต้องเกิดที่ไหนมั่งวะเนี่ย รู้สึกว่าทุกรอบที่เราจะเกิดต่างที่เราไม่เล่นอยู่เป็นรอบๆเหรอ Kill confirm defeat อ้าว แล้วเข้ามากูแพ้เลยเกมอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวสิเฮ้ย Difference between novice and master master ฮะ พูดถึงเรื่องอะไร อ้าว อ่า deploy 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 มันเล่นยังไงวะเนี่ย มีการโหลด map ด้วยเอาโอเคโหลดนะ อันนี้โหลดเยอะอ่ะ โหลดตามเข้าไป อืม โหลดหรือโหวตโหวต map โหวต map อ่ะโหวต map คือแบบงงอ่ะ เข้าไปทีเปลี่ยน map ที เข้าไปทีเปลี่ยน map ที The fuck is going on ผมนี่งงเป็นไก่ตาแหก แต่สังเกตว่าผู้เล่นในเกมนี้อาจจะโปรกว่า Arsenal บ่เห็นออกมาปุ๊บตายปั๊บ ออกมาปุ๊บตายปั๊บยังไม่ทำอะไรเลยผม แม่นกันเกินแต่ละคน แล้ว เออ ก็ว่าอยู่ Map begin in three two one โอเค ก็ ปืนที่มีนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งเนี่ย โอ้ นู่นอยู่ตรงนู้นไกลๆ เราจะแม่นอย่างนั้นเลยเหรอ เข้าไปใกล้ก็ได้ ผมจะไปทางนี้เลยก็อ้าว เข้าไม่ได้ล่ะ แล้วเรามาเกิดอะไรตรงนี้คนเดียวว่าเพื่อนเราไปเกิดอยู่ตรงนู้นหมดเลย ผมมีเหมือนมาเกิดอยู่คนเดียว เห็นอะไรอยู่ไกลๆนะ เอาปะล่ะ ดวลปะล่ะ จริงๆนะทำไมตรงมาเกิดอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดายมาก A B C นี่คืออะไร นอกจากเราเล่นแล้วเราจะต้องมีการสอนภาษาอังกฤษครับผมนะ นี่คือตัว A ตัว B ตัว C A B C D E F what หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย what the fuck man เอ๊ะอ้าว เมื่อกี้เห็นใครแวบๆผมยังไม่ทำอะไรเลยมาเล่นนี่ ตายแล้วตายอีก ยังไม่ได้ยิงสักคน อืม A B C D E F G เห็นรอยเลือดด้วย จากรอยเลือดนี้ คดีฆาตกรรมเพิ่งจะเสร็จไปเมื่อไม่นานมานี้ มีป้อมปืน โอ้ โด ฆ่าได้แล้วโว้ยเย้ไม่แช่ อย่างน้อยฆ่าได้ตัวนึงก็โอเค อันนี้อะไรเขียวๆ อะไรเนี่ย เอ้ย เสียงคนวิ่ง อ๋อ เพื่อนเดียว นี่อะไรเขียวๆ เก็บได้ปะ Teammate spawn on you อ๋อ มันเกิดใส่ตัวผมก็ตกใจหมดแม่ง โอ้นี่ไงศัตรูอยู่เพียบเลย นี่ต้องปาระเบิดเอาน้อยหนาไม่มีเหรอ ยา ดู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 โอเค โดนบ้างไม่โดนบ้างก็โอเค ศัตรูอยู่ตรงนู้นเอ้ย นั่นพวกเดียวกัน ไหนไปเกิดไหนแล้ว แล้วสกอร์มันดูยังไงว่าใครชนะอยู่ตรงไหน จะว่าไปมุมขวาล่างเป็น map ผมเอากล้องผมขึ้นอยู่ แบบนะเอาขึ้นนี่โอเค อะไรมึงเนี่ย <laughs> ชอบเล่นทีเผลอเรา อันดับมันดูยังไงอะผมอันดับที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอเคเกิดมาใหม่ รถถังนี่ขึ้นไปขี่ได้ปะ ไม่น่าจะได้เนาะมันแลดูพังแล้ว โอเค ทำไมดูชอบมาเกิดคนเดียวโดดเดียวเดียวดายโอ้ ยิงไม่โดนเลย fuck sake โอ้ยตายคู่เป็นไงล่ะโห ทำไมคนอื่นเขามีปืนอื่นวะผมเปลี่ยนปืนได้ไหม Weapon Loadout นี่ปะ ใช้อยู่ปืนเดียวเอามันมีแค่ปืนเดียวเหรอ เอ เค แบบว่าอ๋อตอนนี้มีแค่ปืนเดียวไงสงสัยอ่างั้นไม่เป็นไรปืนเดียวก็ปืนเดียว อ่า back to menu deploy โอเค go ว้านี่ไงได้ เอ็ม สิบหก แล้ว รอบนี้ผมชนะแน่นอน เสียงใครวิ่งเอาเพื่อนเราตกใจหมดไง โอ้ โอ้มันยิงโอ้โห ปืนอะไรอ่ะ ต้องเปย์เท่าไหร่ผมได้ยินว่าเกม Roblox นี้มันสามารถเปย์ได้ปืนเมื่อกี้ต้องเปย์เท่าไหร่วะ <laughs> แลดูดีนะเราทั้ง skin ทั้งกล้องเล็งอะไรจะสู้พวกนี้ได้เหรอ นี่เป็นเกม เอ ฟ พี เอส ที่คนละอย่างกับ Arsenal เลยผมนะ Arsenal ผมยังฆ่าได้ยังพอมีลุ้นเกมนี้ไม่มีลุ้นเลยหาย The fuck โอ้ เปลี่ยนใครไปแวบ ย่าเด็ดเย่ นี่อะไรเก็บได้ปะ สีเหลืองๆนึกว่าทองไม่ใช่ทองเหรอ โอ้มันมีโคมไฟเหรออืม เออเออตกใจหมด <laughs> เพื่อนไม่ชอบโผล่มาข้างหลังนี่ก็ยิงหัวแตกหรอเพื่อน มี friendly fire นี่โอ้จะว่าไปนี่มันคาสิโนนะเราอยู่ในคาสิโน ยิงกันในคาสิโนอย่างนี้ก็ได้ สาดกันรัวมากผมนะผมนี่แอบยิงก่อน มาเดี๋ยว อุ้ยโดนหัวเมื่อกี้ headshot โบนัส ไม่ตายยิงโดนหัวยังรอดอยู่ กระสุนก็จะหมดแล้วรีบไปฆ่าคนต่อบุกเข้าไปเลยเพื่อนก็ ตัว B ตัว B เราต้องมาเก็บตัวสอบภาษาอังกฤษหรือไงมันคืออะไรตัว B คืออะไร อันนี้คืออะไรตัว B เราทำยังไงกับตัว B อ่ะ กดตรงนี้เหรอกดปุ่มได้ไหมตัว B A B C D F G H I J K L M N O P yeah ฆ่าได้อีกแล้วโอ้มาจากไหนฆ่าได้อีกตัว double kill เกือบตายแล้วครับโอ้ยตายก็ได้วะ เดี๋ยวเนี่ยดูแต่ดูแต่ละคนนี่อาวุธอะไรของมันวะเนี่ย แลดูมีลายสวยดีแลดูเหมือนเล่นมานานแลดูเหมือนโปร <laughs> ทำไมตัว A สีฟ้า ตัว B กลายเป็นสีฟ้าแล้วตัว C ยังเป็นสีแดง <laughs> มีแต่เรื่องให้งง โอเคแล้วผมก็มาเกิดตรงไหนอีกแล้วเนี่ย ห่างไกลชาวบ้านเขาเยอะเฮ้ย กระโดดหูกระโดดแลมโบ้ผมนะกระโดดยิงหัวเลยเมื่อกี้โคตรโหดกระโดดแลมโบ้ โคตรโหดกระโดดแลมโบ้ เมื่อกี้ไม่ตายเลยวะผมเมื่อกี้กระโดดมาอย่างสวย โคตรโหดกระโดดแลมโบ้ ตอนนี้ตัว C กลายเป็นสีแดงแล้วก็ A กับ B เป็นสีฟ้าผมนะ ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับการเล่นหรือเปล่า แล้วตัว A B C และตัว D E F G H I J K อยู่ไหนโอ้โอ้ย fucking shit man <laughs> ให้กูเล่นหน่อย โหมันมีหมอบมีอะไรด้วยเมื่อกี้โหโคตร tactical กดหมอบได้ใช่ไหม เออกด C เป็นหมอบได้โอเค โหไม่มีหมอบด้วยแหละดูเป็น tactical มากกว่า Arsenal ผมนี่ไม่หมอบผมนะผมสายบู๊ท่านหมอบทำไม คนเราต้องบวกเคป่ะ ตายไหมเพื่อนเราเก่งอยู่เฮ้ยเก่งใครเร็วแวบๆวะ นั่นนั่นนั่นก็น่า เดท โดนบ้างไปโดนบ้างช่างมัน เข้ารถได้ป่ะเข้ารถได้โอเค Capture Position อ๋อมันเป็นฐานให้เรายึดมั้งไทยเดา A B C D F G อ่ะ L I J K L M N O P ใครยิง ยิงจากไหนอ๋อนี่ไงแม่งหมอบอยู่ ไม่เนียนนะแล้วไอ้นี่เอายืนตายนึกว่ายังไม่ตายเก็บปืนมันได้ไหมโอ้ได้ด้วยเอามานี่เย้ไหนปืนแม่งโอ้โหหาดูปืนดูปืนมันกับปืนที่ผมใช้มาตลอด โกงจริงอะไรจริงเดี๋ยวดูปืนมันมีเป้าเล็งแบบโอ้โหจุดโอ้ยเป็น <laughs> ตูชื่นชมปืนอยู่ก็รีบกันเหลือเกินวะเฮ้ย แล้วมันนับคะแนนยังไงสกอร์มันดูตรงไหนวะเนี่ย ผมเห็นข้างบนนี่รายชื่อคนคิว และสกอร์มันดูยังไงข้างล่างอะแหละสีฟ้าสองร้อยสีแดง จี ที ห้าสิบแน่เนี่ย เราสีฟ้าใช่ไหมงั้นเราชนะดิ งงๆไปแต่ก็ยังชนะอยู่เนาะ นี่เสียงใครวิ่งก็ต้องโอ้โหเพื่อนแม่ง <laughs> ได้ยินเสียงวิ่งทีผมนี่หลอนทีเสียงวิ่งเพื่อนตลอดเลย อืมใครมาปะ ไม่เสียงใครกำลังเดินมา เพื่อนกู โอ้ เออสวย enemy kill เออใครยิงกันข้างบน โอ้โห มันตุ้มตามคมคราม หุ่นนี่ลงใส่หัว โอ้โห เยอะเกิน เกือบตายแม่งยิงทีกูเกือบตายหาย ปืนมันแรงจังวะ ผมจะหลบเข้านี่ ย่าฆ่าได้หนึ่งตัวเว้ย เนี่ยไอเนี่ยไอตัวเนี้ยผมเจอบ่อยๆ ได้ปืนแม่งมาใช้ตอนที่แล้วเสียดายตอนนั้นตายไวไปหน่อยเดี๋ยวจะลองปืนมันเหมือนกัน ปืนมันแลดูโกงโกง เราเกิดมาเจอแต่ปืนอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเล่นนานก็มีโอกาสได้ปืนดีๆมากขึ้นมั้งไทยเดา แบบปืนของมันกับปืนของผมมันแลดูคนละชั้นกันเลยอะทั้งลายทั้งกล้อง โอ้ อ้าวฆ่าได้ด้วย <laughs> ขาโผล่ได้ยังไงวะ ยิงขาหักเลย defeat กูแพ้ได้ยังไงเนี่ยฮะ กูแพ้ได้ยังไง ผมนึกว่าผมสีฟ้าไม่ใช่เหรอ มันดูสียังไงไม่เข้าใจ กูแพ้ได้ยังไงดิฮะ กูสายิงขาล่วง Come on man โอเค ไว้เท่านี้ก็กันนะผมนะ นั่นคือการลองเล่น Phantom Forces ถามว่ามันไหม มันก็แลดูมันดีนะ มีก้มมีอะไรระบบปืนก็ทำได้ดี มีกล้องซูม ดูไกลเหล็กได้ แต่ก็มีหลายอย่างที่ยังงงอยู่ เอาไว้เกมต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามแล้วกัน ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานที่ใครอยากดู ผมเล่นเกม Roblox อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะอย่าผมเล่นโปรเจกต์ไหนต่อก็ทิ้งไว้กดคอมเมนต์ด้านล่างได้สวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye มอย good night พิว.